เป็นครั้งที่สุกงอมจริงๆคุณอรุโนไทยอาตมาอยากจะบอกท่านทั้งหลายญาติโยมว่าอาจจะมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
อืม ค่ะ
มีทั้งคนบอกว่าควรมีทั้งคนเข้ามาด่าทอคนมาด่าหยาบคายก็มีไม่มีปัญหา
อืม
อาตมาให้อภัยทุกคนอโหสิกรรมทุกคนแต่ยืนยันว่าได้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความตรงไปตรงมา มาเขียน ระหว่างศาสนาจักรกับอาณาจักรเนี่ยให้เกียรติซึ่งกันและกัน พระสงฆ์ก็ควรที่จะมีสิทธิปกครองของตัวเอง จะปฏิรูปคณะสงฆ์คณะสงฆ์ก็ยินดีจะทำอะไรก็ยินดีแต่มันต้องเป็นสัมมาทิฏฐิไม่ใช่เป็นกลุ่มคนที่โตง
อืม ค่ะ
และต้องให้ความเป็นธรรมด้วยว่าเวลานี้มีแต่พระสงฆ์และพระพุทธศาสนาเท่านั้นที่ถูกกระทำแต่ศาสนาอื่นเนี่ยท่านไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ท่านก็ให้เกียรติเขามากถ้าพูดถึงประเด็นนี้ก็จะบอกว่าอาตมาเป็นพวกสุดโต่ง พูดให้เกิดความขัดแย้งอีกเพราะฉะนั้นจึงอยากให้การ
อืม
ขอสังฆมติของพระในวันนี้ให้มันราบรื่นแล้วก็ลองฟังดูว่าพวกเราประสงค์อะไร
ค่ะพระคุณเจ้าคะเรียนถามค่ะแม้ว่าเจตนาบริสุทธิ์ในการที่จะปกป้องพุทธศาสนาเนี่ยค่ะแต่ต้องยอมรับนะคะว่าในช่วงที่ผ่านมาบ้านเราไม่ค่อยมีการออกมารวมกลุ่มไม่ว่าจะเป็น ปุถุชนธรรมดาหรือแม้แต่พระสงฆ์เนี่ยค่ะเพื่อความเรียบร้อยในการออกมารวมกันครั้งนี้ของพระสงฆ์แล้วก็ประชาชนเนี่ยค่ะมีการได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อป้องกันมือที่3หรือการสร้างสถานการณ์เพื่อนำสู่การลุกลามบางอย่างไว้บ้างไหมคะ
เนี่ยอาตมาก็ป้องกันเรื่องนี้มากนะฮะซึ่งวันนี้การเจรจากับทุกฝ่ายวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
ว่าพระสงฆ์ทุกรูปเนี่ยมาอย่างที่ได้อธิบายให้ฟัง ตอนฝ่ายบ้านเมืองเองควรจะมาช่วยกันในเรื่องการดูแลรักษาความปลอดภัยแล้วก็ไม่ให้มือที่สามเข้ามาป่วนมากขึ้นเพราะตอนนี้เราก็มีเรียกว่ามีอาสาสมัครที่เป็นโยมนะเข้ามาช่วยกันดูแล เข้ามาช่วยกันดูแลเข้ามาช่วยกันจับตามือที่สามแต่เท่าที่สมาอยู่นี้ตั้งแต่เช้าตั้งแต่6
อ๋อ ค่ะ
โมงเช้ามาถึงวันนี้เนี่ย มาดูบรรยากาศได้เลยว่าพระท่านมาด้วยความสงบแล้วมาด้วยความหวังว่าการแสดงออกในครั้งนี้การมีสังฆมติในครั้งนี้จะสะท้อนไปถึงฝ่ายรัฐบาลแต่สะท้อนไปถึงฝ่ายผู้มีอำนาจในบ้านในเมืองได้ช่วยกรุณาได้ช่วยเข้ามาช่วยกันในการที่จะดูแลรักษาพระศาสนาและก็อย่าให้มีกลุ่มบุคคล
อืม
ที่หลายฝ่ายก็มีความเชื่อว่าคนเหล่านี้ มีความเชื่อมโยงกับฝ่ายผู้มีอำนาจและก็มาย่ำยีต่อพระสงฆ์ทุกวันทุกวันโดยเฉพาะองค์กรสงฆ์ที่เราปกครองกันอยู่นะฮะ
ค่ะ เรียนถามนะคะด้วยความที่รัฐบาลนี้ก็มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดถ้าสมมุติว่าการพูดคุยเจรจาหลังจากนี้ไม่เป็นผลเนี่ยค่ะ แล้วเกิดต้องมีการใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดในการที่จะให้พระสงฆ์นั้นได้ ยุติการ รวมพลังกันในครั้งนี้เนี่ยค่ะได้มีการวางแผนกันไว้ด้วยหรือไม่คะ
อาตมาคิดว่าไม่น่าจะถึงจุดนั้นนะฮะไม่น่าจะถึงจุดนั้นเพราะว่าเราเป็นเมืองพุทธแต่ว่าถ้าถึงจุดนั้นจริงๆเนี่ยอาตมาก็บอกท่านทั้งหลายว่าพระที่มาเนี่ยมาด้วยใจจริงๆ
ค่ะ
และก็ไม่ได้วิตกว่ารัฐจะใช้อำนาจจะใช้กำลังหรือจะใช้อะไรเราไม่ได้วิตกเพราะว่า มาด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆแล้วก็การที่จะมาสลายการชุมนุมการที่จะมาทำโน้นทำนี้เนี่ยมาคิดว่าเรื่องอย่างนี้แหละมันจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว
อืม
ลุกลามไปมากขึ้นก็ต้องเตือนสติฝ่ายที่มีอำนาจนะฮะ
ค่ะ ค่ะพระคุณเจ้าคะทั้งหมด4ข้อเรียกร้องได้มีการกำหนดกรอบเวลาปฏิกิริยาตอบรับจากรัฐบาลไหมคะว่าจะต้องอยู่ในเวลากี่วันแบบไหนยังไงเนี่ยค่ะ
กำหนดกรอบเวลาแน่นอนนะแต่ว่าต้องประชุมกันในกลุ่มพระสงฆ์ ของเราก่อนแล้วก็คิดว่าเวลา 5:30 น.คือ 17.30 น.เนี่ยก็คงจะ แถลงอย่างเป็นทางการได้ว่าข้อเรียกร้องของเราเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็จะให้เวลาเท่าไหร่อย่างไร
ค่ะ
ก็จะแถลงชัดเจนในตอน
นั่น
5:30 น.วันนี้นะฮะ
5 โมงเย็น5 โมงเย็นนะคะพระคุณเจ้า
5 โมงเย็น 5 โมงเย็นนะ 17:30 น.จะแถลงอย่างเป็นทางการ
นั่นหมายความว่า ค่ะนั่นหมายความว่าถ้าข้อเรียกร้องทั้ง4ข้อไม่ได้รับการตอบสนองจากรัฐบาลการชุมนุมครั้งนี้จะยืดเยื้อทันทีถูกไหมคะ
ยังบอกไม่ได้ว่าการชุมนุมจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
จะยืดเยื้อจะเดินทางไปไหนอย่างไรนี่บอกไม่ได้ต้องแล้วแต่ว่าพวกเราช่วยกัน แล้วแต่การประชุมร่วมกันของทุกฝ่าย แต่ว่าอยากบอกท่านทั้งหลายว่าเวลานี้เนี่ยอย่าพึ่งตื่นตระหนกหรืออย่าพึ่ง ว่าเรามาทำอย่างโน้นอย่างนี้ในทางเสียหายเลย
ค่ะ ก็คือจะเดี๋ยวรอฟังการแถลงตอน 17:30 น.นะคะทีนี้พระคุณเจ้าคะขออนุญาตลงรายละเอียดข้อเรียกร้องข้อที่4ที่พระคุณเจ้าได้บอกไปว่าทั้งศาสนจักรและอาณาจักรจะต้องเคารพซึ่งกันและกันถ้าจะโฟกัสไปโดยตรงแล้วก็
จำพร
กรอบประเด็นให้มันแคบลงก็คือการเรียกร้องเรื่องการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชถูกต้องไหมคะ
จำพรถูกต้องครับเพราะว่ายังต้องคิดดูนะฮะว่า ในมาตรา 7ของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ยที่ฝ่ายบ้านเมืองเขียนให้พระสงฆ์ปฏิบัติเนี่ย ในมาตรา 7เนี่ยมันมี อำนาจหน้าที่วิธีการและเจตนารมณ์รวมกันอยู่ในนั้น เอาแต่อาตมาพูดถึงเจตนารมณ์อย่างเดียวก็ได้ว่าเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์
ค่ะ
ที่ให้มหาเถรสมาคมคัดเลือกพิจารณารายนามสมเด็จพระราชาคณะเพื่อส่งให้รัฐบาลขึ้นทูลเกล้าเนี่ยเจตนาให้มันจบที่มหาเถรสมาคมเพราะการปกครองตั้งแต่ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาจนถึง 2475 เป็นต้นมาเนี่ยต่างคนต่างให้เกียรติต่างคนต่างปกครองภายในเป็นของตัวเองไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน
ค่ะ
แม้การเลือกตั้งพระก็ไม่มีสิทธิ์ไปเลือกตั้งเพราะโยมบอกว่าพระให้ปกครองกันเองโยมก็อยู่ของโยมแต่ว่าทั้งสองฝ่ายเกื้อหนุนกันนะไม่ใช่เป็นเอกราชไม่ใช่พระไม่ขึ้นตรงต่อบ้านเมืองไม่ใช่แต่ว่าเป็นเจตนารมณ์ที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ล่วงมาจนถึงทุกวันนี้ยังจะเห็นชัดว่าอำนาจเนี่ย คุณอนุโนไทยเห็นชัดเจนว่าอำนาจยังอยู่ที่สามท่านเท่านั้นเอง
ค่ะ
แม้มติมหาเถรสมาคม มีมติเป็นเอกฉันท์ทั้งธรรมยุทธ์และมหานิกายมีมติชื่อเสนอชื่อเจ้าพระคุณสมเด็จวัดปากน้ำซึ่งเป็นไปตามกฎหมายเป็นไปตามจารีตเป็นไปตามเจตนารมณ์เนี่ยแต่อำนาจก็ยังไปอยู่ที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
อืม
อยู่ที่รองนายกรัฐมนตรีที่รับผิดชอบด้านนี้และอยู่ที่นายกรัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะ
อาตมาบอกว่านอกจากอำนาจหน้าที่วิธีการที่เคยพูดไว้แล้วเนี่ยเจตนารมณ์ท่านก็ยังไม่เข้าใจ และก็ยัง
อืม
รัฐบาลก็บอกตั้งแต่แรกว่าอย่าไปรับลูกพระหนึ่งรูป คนหนึ่งคน ที่เจตนาจะป่วนคณะสงฆ์แล้วก็ไม่ให้การป่วนครั้งนี้ต้องการให้รัฐมารับลูกแล้วก็ไม่เสนอชื่อท่าน ก็ทุกคนก็รู้เห็นก็รู้ทางกันอยู่อย่างนี้อย่าทำพอพูดว่าอย่าทำเนี่ยมันก็ยังทำอยู่ก็ไม่รู้จะว่ายังไง
ค่ะ อืม ค่ะพระคุณเจ้าคะหลังจากที่มติออกจากมหาเถรสมาคมได้มีการเสนอชื่อพระผู้ใหญ่ว่าใครเหมาะสมที่จะเป็นสมเด็จพระสังฆราชออกจากมส.ไปแล้วช่วงเวลาที่เหมาะสมจริงๆในการดำเนินการที่จะเสนอรายชื่อนำขึ้นทูลเกล้าเนี่ยค่ะมันจะอยู่ประมาณกี่วันกี่เดือนกันคะ
เนี่ยที่จะมาพูดครั้งแรกเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่มีข่าวเรื่องนี้บอกว่าห่วงเวลานี่มันบอกไม่ได้หรอกว่าเท่าไหร่อย่างไร
ค่ะ
แต่โดยปกติพวกเราเองเนี่ยจะสามารถรับรู้ได้ว่าเหตุการณ์ไหนมันปกติอันไหนมันผิดปกติ อันไหนที่มันดึงอันไหนไม่ดึงอันไหนชะลออันไหนมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันดูออก
ค่ะ
แต่ว่าพอมาถึงวันนี้เนี่ยชัดเจนว่ามีการดึงมีการชะลอและก็มีการเอา
อืม
DSI เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ไปสอบเรื่องโน้นไปทำเรื่องนี้อาตมาจึงบอกว่าวิธีอย่างนี้ไม่ถูกต้องไม่ถูกเลยถ้าทำอะไรทำตามกฎหมายทำไปเถอะแต่อย่าเอาการเมืองมายุ่งเกี่ยวอย่ามาเกี่ยวข้องแบบนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วศาสนาอื่นท่านไม่กล้าไปทำเขาเลยถ้ามีการตั้งผู้นำทางศาสนาอื่นๆท่านกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาไหมหร
อืมื
อญาติโยมทั้งหลายคนที่มากล่าวโจมตีเนี่ย แม้แต่ศาสนาอื่นที่เขาทำอะไรต่อมิไร ท่านก็ไม่กล้าไปยุ่งกับเขาที่พูดอย่างนี้ไม่ได้พูดให้เกิดความแตกแยกนะ
ค่ะ
อาตมานี่ยินดีว่าพี่น้องชาวมุสลิมก็ตามพี่น้องชาวคริสต์พี่น้องอื่นๆก็ตามเนี่ย เราเป็นศาสนาด้วยกันสอนให้คนทำดีปฏิบัติดีแต่คนที่เป็นคนที่มาสร้างเรื่องที่มาป่วนบ้านป่วนเมืองนี่แหละมันทำให้เกิดปัญหาเกิดให้เกิดความเดือดร้อน
อืม
แล้วเพื่อนรัฐก็ไปรับมือ ไปรับไม้ต่อจากคนเหล่านี้วิ่งขัดต่อมาจากเขาอีก
ค่ะ
พระสงฆ์จึงได้มาแสดงสังฆมติในวันนี้
ซึ่งก็มองกันว่านี่คือเกมยื้อถูกไหมคะทีนี้ล่าสุดเนี่ยค่ะพระคุณเจ้าเมื่อวันที่
ถูกต้องครับ
11 กุมภาพันธ์นะคะมีการเสนอว่าทางคุณสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการให้เหตุผลเรื่องของการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของตนอยู่เนื่องจากว่ายังไม่เข้าใจสถานการณ์ได้ครบถ้วนตรงนี้มหาเถรสมาคมพอที่จะไปช่วยเหลืออะไรกับทางรัฐมนตรีได้ไหมคะเพื่อที่จะให้เข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างได้ครบถ้วนเนี่ยค่ะ
คุณอนุโรไทยจะเห็นนะฮะว่า คนท่านทั้งหลายเนี่ยจะพูดอะไรที่มันคลุมเครือ
ค่ะ
คุณสุวพันธ์ไม่รู้ว่าไม่เข้าใจสถานการณ์อะไร ซึ่งทุกวันในโลกข้อมูลข่าวสารมันก็ชัดเจนอยู่แล้วแล้วรวมทั้งมหาเถรสมาคมก็เป็นองค์กรหลักในการปกครองอยู่
อืม
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็มีสนองงานท่านอยู่ ไม่รู้ว่าไม่เข้าใจตรงไหนจนป่านนี้แล้วมติตั้งแต่วันที่ 5 มกราคมมาจนถึงวันนี้
ค่ะ
จนมาจนถึงป่านนี้แล้วเดือนกว่าแล้วยังไม่เข้าใจก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรก็เหมือนกับไม่บรรจุ พุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติในรัฐธรรมนูญแทนที่จะอธิบายให้เราเข้าใจว่า
อืม
ทำไมไม่บรรจุแต่บอกว่าจะเป็นอันตรายต่อพระพุทธจะเป็นอันตรายในระยะยาวก็พูดคลุมเครือว่าอย่างเงี้ยมันก็
ค่ะ อ่า
จะให้พระตีความว่าอย่างไงถ้าไม่บอกว่าเป็นการดึงเป็นการยื้อ เป็นการรับลูกจากอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อการไม่ เสนอชื่อในการสถาปนา
ค่ะค่ะ กรณีเรื่องของการจะเป็นอันตรายในระยะยาวนั่นเชื่อว่าน่าจะเป็นประเด็นที่ประชุมของกรทนะคะได้มีการแสดงความเห็นกรณีไม่บัญญัติพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาตินะคะทีนี้ย้อนกลับมานิดนึงค่ะพระคุณเจ้าก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มีการออกมาพูดไว้แล้วว่าถ้ายังมีความขัดแย้งกันอยู่ในเรื่องการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชกังวลหรือไม่คะว่ากรณีการออกมารวมพลังของสงฆ์ในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้จะมีความเคลื่อนไหวกันอีกเนี่ยค่ะจะเป็นเหตุนำสู่การไปเป็นข้ออ้างว่าตั้งไม่ได้เพราะตอนนี้พระเริ่มออกมาเคลื่อนแล้วเนี่ยค่ะพระคุณเจ้าคะ
ทุกวันนี้ข้ออ้างของท่านนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าถ้ามีข้อขัดแย้งกันอยู่จะไม่เสนอไม่แต่งตั้งเนี่ยอาตมาก็พูดสองอย่างนะหนึ่งก็คือข้อที่ท่านพูดเนี่ยก็มีพระรูปหนึ่งกับโยมคนหนึ่งเท่านั้นแหละที่ทำให้เรื่องมันเกิดความขัดแย้ง
ค่ะ
แล้วเผอิญนายกรัฐมนตรีก็ไปพูดรับลูกแบบนี้ที่อาตมาบอกตั้งแต่แรกว่าเหมือนวงดนตรีซิมโฟนีอ่ะที่มันรับลูกกันอย่างดีอ่ะระหว่างพระรูปหนึ่งกับโยมกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ทำไมไปพูดทำนองอย่างนั้นเพราะว่าคนเหล่านี้เจตนาที่จะเกิดให้ความขัดแย้งอยู่แล้วไม่เกี่ยวข้องกับพวกเรา ข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองท่านจะเห็นว่ากลับไปข้อที่สี่ของอาตมาคือเจตนารมณ์ของกฎหมาย
อืม ค่ะ
เรื่องนี้อำนาจมันไม่ได้อยู่ที่นายกรัฐมนตรีถ้าพูดแล้วมันก็เหมือนกับว่าเป็นคำพูดที่แรงแต่มันตรงกับความจริงที่สุดคือนายกรัฐมนตรีนั้นเจตนารมณ์ของกฎหมายคือเป็นไปรษณีย์จริงๆอำนาจมันอยู่ที่มหาเถรสมาคมในการคัดเลือกรายชื่อสมเด็จพระราชาคณะเป็นไปตามกฎหมายจารีตประเพณีเมื่อคัดเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
ท่านก็เอาชื่อไปให้นายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็มีหน้าที่นำเกล้าเหมือนการขอพระราชทานวิสงครามสีมาเหมือนอะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ยบ้านเมืองก็ไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์เมื่อพระสงฆ์ทำถูกต้องเรียบร้อยแล้วรัฐบาลก็มีหน้าที่ขอ อันนี้เหมือนกันเราขอให้รัฐบาลนำชื่อขึ้นทูลเกล้าแต่กลับเป็นว่ารัฐบาลเป็นเจ้านายพระเป็นเจ้าของพระ
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็ฉันจะเสนอก็ได้ไม่เสนอก็ได้ถ้ามีข้อขัดแย้งอยู่อย่างนี้ท่านไม่เสนอก็ได้
ค่ะ
แล้วมันตรงกับเจตนารมณ์มันตรงกับอำนาจแล้วมันเป็นการที่ให้เกียรติกับคณะสงฆ์หรือไม่ต่อไปนี้ คณะสงฆ์มีมติอะไรแม้แต่องค์กรสูงสุดคือมหาเถรสมาคมมีมติอะไรออกมาบ้านเมืองไม่เอาด้วยรัฐบาลไม่เอาด้วยแล้วก็พูดจาท้าทายด้วยมันจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้าต้องคิดดูให้ดีครับ
ค่ะค่ะพระคุณเจ้าคะสุดท้ายค่ะได้ฝากย้ำถึงกลุ่มที่ได้ติดตามสถานการณ์อยู่ณปัจจุบันรวมไปถึงกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยแล้วก็นำสู่การวิพากษ์วิจารณ์ว่าเหมาะสมหรือไม่กับการรวมพลังของพระสงฆ์ทั่วประเทศในวันนี้หน่อยค่ะ
สมายินดีรับฟังนะท่านทั้งหลายเป็นชาวพุทธ พระพุทธองค์บอกว่าพุทธบริษัทสี่ เป็นเจ้าของพระพุทธศาสนาอาตมาก็เป็นหนึ่งในผู้ อยู่ในพุทธบริษัทสี่ท่านทั้งหลายมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ท่านทั้งหลายมีสิทธิพูดท่านทั้งหลายมีสิทธิตำหนิได้อาตมาไม่มีปัญหาใดๆแต่อยากบอกท่านทั้งหลายว่าที่มาในคราวนี้มาด้วยความบริสุทธิ์ใจมาด้วยความตรงไปตรงมาและอยากมาอธิบายความรวมกันเพราะว่าเราเคยยื่นหนังสือเคยทำอะไรเล็กๆน้อยๆไปก็ไม่ได้รับการตอบรับมันควรจะเป็นกลุ่มเป็นก้อนสักทีหนึ่งเพื่อแสดงให้เห็นว่าพระสงฆ์ทั้งประเทศจริงๆคิดอย่างไร มันก็ยินดีนะท่านจะวิพากษ์วิจารณ์ท่านจะอะไรก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าด้วยใจเป็นบุญเป็นกุศลที่
อืม ค่ะ